อ่า
ฟิวฟิวฟิวเราไม่ได้ซื้อของกันตังแบงค์อาม่าหายไปทุกแบงค์แบงค์กาโม
เอาเต้นระบำคอแตกเต้นยังไงเต้นให้ดูดิทั้งสองคนเลย ลำระบำคอแตก คอแตกคอแตกแต่แตก
ลำไม่ล ลำไม่คาแตก
อืม
ลำทำยังไงวะ
อืมก็ถามฮารุสิฮารุเป็นคนคิด
ไม่มัน
แม่ยัง
ลำ
ล้มอ่ะ
ไม่รู้เลย
ไม่ลาแตก
นั่นไปทำของแม่แหละ อยู่ดีๆไม่ว่าดี
ไม่ลำไม่รอแตก
อ๋อรู้แล้วนี่งานแบบนี้ใช่ไหม
ไม่ลำไม่รอแตก
นี่แม่ทำแบบนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่รอแตก
อย่าเลย
ไม่แม่ตั้งตรงอ่ะ
อย่าเลย
ไม่ทำแบบเนี้ย
นั่นทำไม่ได้แล้วทีเนี้ย
แม่แม่ทำไมทำไง
เฮ้ยอย่าไปเล่นของแม่เดี๋ยวหกหมด
นี่ไง
ขี้เกียจเก็บ
วิ่งลงมาชกมวยกัน
นั่นเหรอคอแตกแล้วเหรอนะ เออ ชก ชกเลยฟิวชกเลย ชกตูดเลยเออ เอาเอากลัวกันเลยกัน เออตายแน่แน่ตายแน่แน่เออ เอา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 อย่าทำกันแรงนะ เดี๋ยวจะสั่งเอารีโมทอยู่ไหนวะสั่งหยุด แม่ทำไมไม่หยุดล่ะ
เอาพี่เจ้ารีโมท
อ้าวฮารุไม่เอาฮารุจะเอาเลย
นี่ต้องเจอ หยุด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 
หยุดที่ไหนยังวิ่งอยู่นี่
หยุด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 
ไม่หยุดเลย
หยุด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 
รีโมทอะไรวะรีโมทหลอก
หยุดจับได้แล้ว หยุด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 นี่จับได้แล้วไม่มี
อุ้ยน้องไม่เอาไอ้หมี